ปลา
ปลา
ดูตรงนี้ด้วยเนี่ย
มีได้ถือ
ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็มี
ไปเดินไป เดินไปเดินไปหายายไป
นี่ตรงนี้ก็มี
ปลาครับปลาไปทางนู้นไปทางนู้นไป
นี่มาดูตรงนี้เนี่ย มาดูตรงนี้นี่ วิ่ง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  ดู นี่ จะไปไหน มาดู
เนี่ย
นั่น เห็นน้องภูมิด้วย ไป เอ้า ไปโยนลง มันจะตัน ยายไม่จับแล้ว ยายไม่จับแล้ว
ไปหาพ่อปะ
ไปลุกขึ้น
ลุกขึ้นเยอะแล้ว พอแล้วไม่จับลูก
ไปดูท่านั้น ไปดูท่อนั้น ไปดูท่อนั้นน่ะ ไปอยู่ตรงนั้น มันยังมีอีก ไปดูตรงนั้น
แต่งตัวจะไปไหนเนี่ยน้องภูมิ
พอแล้ว
น้องภูมิแต่งตัวจะไปไหน
นู่นไปดูอันนั้น ดูท่อนั้น ไปดูท่อนั้นก่อน นั่น ท่อนั้นก็มี นู่นไปดูท่อนั้นก่อน
ยี่ ตัวอะไร
ไปดูตรงนั้น
ตัวอะไร ตัวอะไรนอนอยู่ตรงนั้น เนี่ย รถ เนี่ยไปทอได้ไหม
ท่อนั้นก็มี นู่นนู่นนู่น อีกท่อหนึ่ง นู่นอีกท่อ